คุณหมอทำ list มา ว่าอะไรคือความต้องการสูงสุด แล้วเราก็เป็นคนจัดหามาให้อะไรเงี้ยครับ มันก็เลยตรงกับปัญหาที่พวกเขากำลังเจอกันอยู่ พอเรามีมันก็ได้ใช้ทุกวันแล้วก็วันละหลายเคส ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมคิดว่า เราต้องไปช่วยกันแก้ที่ต้นเหตุครับ ปลูกจิตสำนึก แล้วก็การให้ความรู้ครับ จริงๆเราไม่ได้คิดจะซื้อก็ซื้อเนาะ คือ คุณหมอทำ list มา ว่าอะไรคือความต้องการสูงสุด แล้วเราก็เป็นคนจัดหามาให้อะไรเงี้ยครับมันก็เลย ผมก็คิดว่ามันก็เลยตรงกับปัญหาที่พวกเขากำลังเจอกันอยู่ อย่างเช่นพวกรถที่เอาไว้ ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากเงี้ยครับ เราไม่มี พอเรามีมันก็ได้ใช้ทุกวันแล้วก็วันละหลายเคส อย่างอุปกรณ์ต่างๆ พวก ICU Box พวก บ่อน้ำพวกอะไรเงี้ยครับ ผมก็คิดว่ามันก็ตรงประเด็นเลยกับสิ่งที่พวกเขาต้องการก็เลยช่วย ตรงนี้มันก็ทำให้สะดวกครับ ในการที่จะ จัดหา ไม่ได้ยากอะไร อย่างอันนี้มันจะเป็นของชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ แต่ว่าพวกของชิ้นใหญ่ๆมันก็จะเดี๋ยวพาเข้าไปดู ในนั้นครับ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมคิดว่า เราต้องไปช่วยกันแก้ที่ต้นเหตุครับ ก็คือเรื่องของการ ปลูกจิตสำนึก แล้วก็การให้ความรู้ครับ พอมันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม คนไม่สนใจครับพี่ ผมไม่รู้จะ เราต้องทำให้ได้ครับแต่เราก็ต้องพยายามต่อไปว่าเฮ้ยมันสำคัญนะ มันเป็นเรื่องของทุกชีวิตนะ ก็ต้องขอบคุณมาก อุตส่าห์ขับมาจากกรุงเทพ เพื่อมาดูครับ ขอบคุณมากๆยอดวิวมันอาจจะน้อย กับข่าวแบบนี้ครับ แต่ผมเชื่อผมเถอะว่ามันสำคัญจริงๆนะ มันจำเป็นจริงๆ จำเป็นมากกว่าใครรักใครใครเลิกใครอีกนะฮะ มันเป็นเรื่องของชีวิต มันเป็นเรื่องของโลกใบนี้ที่มันจะทำให้ ลูกหลานของเราเขาจะอยู่ยังไงต่อไป ครับ2 ปีนะฮะที่เรามอบมาจนมาถึงวันนี้นะครับ เราช่วยชีวิตเต่าไปได้ 400-500 ตัวแล้วนะครับ เฉพาะที่ฝั่งอ่าวไทยนะ เดี๋ยวอีก2 เดือนหน้าผมจะไปที่ภูเก็ต ซึ่งเรามอบให้กับทั้งสองฝั่ง เพราะว่า ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากที่ระยองเนี่ยเป็นศูนย์ใหญ่ ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ แล้วก็เป็นของฝั่งอ่าวไทย ส่วนภูเก็ตจะเป็นของฝั่งอันดามัน ดังนั้นทั้งสองจุดนี้เป็นจุดที่ รองรับเคสหลายเคสครับ ก็เลยคิดว่า จำเป็นที่เราจะต้องช่วยครับ ก็ชื่นใจแต่ว่าตัวผมพูดจริงๆนะผม ผมยังไม่พอใจกับการปลุกคนให้ตื่นรู้อะฮะให้ตื่นรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมผมว่าอันนี้เรายังห่างไกล เรายังสู้ไม่ไหวครับเรายังสู้กับข่าวอื่นไม่ไหวสู้กับกระแสอื่นไม่ไหว แต่ในขณะที่โลกมันร้อนขึ้นทุกวันนะพี่ร้อนขึ้นทุกปีเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วเราก็เป็นห่วงกลัวว่าเนี่ยพอฝนมาใช่ไหมฮะเราก็จะลืมในช่วงที่มันร้อนไป ในช่วงที่ PM มาเราก็จะตื่นตัวแต่พอ PM มันลดเราก็จะลืม แล้วก็ไป มันกลายเป็นเราสนใจแต่ในเรื่องของกระแส แต่เราไม่ช่วยกันแก้ที่ต้นตอมันจริงๆ ไม่ช่วยกันให้ความรู้ไม่ให้กันปลูกจิตสำนึก ถ้าพวกเราอ่ะยังสามารถทำ เรื่องอื่นๆให้มันกลายเป็นไวรัลให้มันเป็นกระแสได้เลยอ่ะผมอยากให้พวกเราลองมาช่วยกันทำเรื่องนี้ครับ พูดกันทุกวันลงข่าวกันทุกวันให้ แล้วถึงเวลานั้นเราจะได้มารู้กันครับว่ามันดีขึ้นได้ไหมเราสามารถช่วย ทำให้ประเทศเราให้สิ่งแวดล้อมบ้านเรามันดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า ผมก็คงทำต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่า พอได้มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ทั้งศูนย์มีรถแค่คันเดียว ใจก็อยากจะหารถให้เขาเพิ่มนะครับ อยากให้หาเป็น 4 wheel อะไรที่มันขับเข้าไป ในหาดได้เลยอย่างเงี้ยก็คิดแต่ว่ามันก็ไปใช้งบที่สูงครับ คือก็เลยคิดว่าก็คงจะทำทั้งสองด้านแหละคือทั้งเรื่องของการปลูกจิตสำนึก เรื่องของการ ช่วยกันลดขยะช่วยกันแยกขยะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยกันให้ความสำคัญ ในเรื่องของการทำงานของทั้งคุณหมอ จิตอาสา พี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันครับคงจะ ช่วยทั้งสองทางนี้ครับแต่คงจะเน้นไปในเรื่องของจิตสำนึก ในแต่ละปีเราก็จะมีเป้าหมายว่า จุดไหนเป็นจุดไหนจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าศูนย์ ระยองแล้วก็ศูนย์ภูเก็ตนะ เขาก็สามารถกระจายไปช่วยศูนย์อื่นๆได้ด้วยเขาเป็นศูนย์ใหญ่ที่รองรับทุกเคสในประเทศเรา ก็เลยอยากจะเน้น แล้วพอเห็นว่าเรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยตาย 80% รอดแค่ 20 ตอนนี้กลายเป็นรอด 80 ตาย 20 แต่ผมถึงอยากให้กลับไปที่ต้นเหตุครับคือการทิ้งขยะของพวกเราการ ใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้งแบบไม่คิด การดูดบุหรี่แล้วยังทิ้งก้นบุหรี่แบบมั่วซั่ว ต้องกลับไปตรงนั้นครับ ถ้าอยากให้พี่ได้เห็นนะ สุดท้ายแล้วโลมาพยูนเต่า ผ่าท้องออกมาฮะถุงพลาสติกของเราทั้งนั้นครับถุงพลาสติกเขาคิดว่าเป็นกระพุน เขาคิดว่ามันเป็นสาหร่ายเป็นหญ้าทะเลครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดแต่ว่าความสำคัญจริงๆเลยครับสำคัญกว่าตัวผมเองสำคัญกว่า ทุกๆอย่างเลยคือ ตัวเราต้องช่วยกันลดขยะครับต้องช่วยกัน บางทีเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ต์เราไปกินอาหาร เราไม่ต้องใช้หลอดก็ได้มั้งใช่ไหมฮะ เออ ช่วยกันไม่ต้องรับถุงก็ได้ครับผมถุงผ้าถ้าเราเอามาใช้ก็ใช้ให้มันคุ้ม พยายามแบบ ช่วยกันนึกถึงส่วนรวมกันไว้เยอะๆครับเพื่อลูกหลานของเราจะได้ไม่ต้องไปเห็นโลมาเห็นพยูนเห็นเต่า แค่ในสารคดีแค่ใน Google แค่ใน YouTube อยากให้ ทะเลไทยของบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปแบบนี้ไปตลอดนะครับต้องช่วยกันครับ ก็ทำจนกว่าเราจะ ทำจนกว่าจะไม่ไหวเลยนะครับแต่ผมว่า เราเป็นคนไม่ยอมแพ้ครับเป็นคนไม่ ถ้ามันไม่ ก็ยังไม่ได้ตายนะยังมีแรงทำอยู่ก็ทำไปจนกว่าจะรู้ผลครับถ้าเกิดแพ้ก็คือแพ้แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังได้สู้ครับยังดีกว่าเราไม่สู้อะไรเลยแล้วก็อยู่เฉยๆ